สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมนะเวลาเราเห็นเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ว่าความคิดความรู้สึกเราหรือของคนอื่นเนี่ยมันต่างกันไปได้ขนาดนั้น วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ อิงจากบทความที่พูดถึงกลไกเบื้องหลังความคิดทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเราจะมาดูกันว่าสมองเราเนี่ยมันสร้างทางในการคิดยังไง แล้วทำไมเราถึงมีสิ่งที่เรียกว่าอคติ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ อย่างประสบการณ์ ความเชื่อ หรือแม้แต่เรื่องชีววิทยานิด ๆ หน่อย ๆ เนี่ย มันปั้นมุมมองที่แตกต่างกันของเราขึ้นมาได้ยังไงบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในบทความพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าทางเดินแห่งความคิดหรือ neural pathways เขาเปรียบเทียบเหมือนสมองเราเป็นแผนที่ทางหลวงใหญ่ ๆ เลยค่ะ แล้วแต่ละคนก็จะมีเส้นทางประจำที่ใช้บ่อยๆ ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งเส้นทางหรือถนนที่ว่าเนี่ย มันก็คือการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทในสมองเรานั่นเอง
อ๋อค่ะ
แล้วไอ้ทางเดินพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างเสร็จมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่มันถูกพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตเราเลย จากประสบการณ์ซ้ำๆที่เราเจอ คือยิ่งเราเจอเรื่องไหน หรือคิดแบบไหนบ่อยๆ สมองก็จะยิ่งสร้างทางเชื่อมนั้นให้มันแข็งแรงขึ้น
เหมือนเป็นทางหลักทางด่วนไปเลย
ประมาณนั้นครับ กลายเป็นทางลัดอัตโนมัติในการคิดเรื่องนั้นๆ ไปเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ
ในบทความเขาก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเด็กที่โตมาในบ้านที่อาจจะเน้นเรื่องโชคชะตามากๆ ก็อาจจะมองโลกว่าแบบเราควบคุมอะไรไม่ค่อยได้
อืม ครับ
เทียบกับเด็กอีกคนที่บ้านอาจจะสอนให้ตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆ เขาก็จะกล้าคิดต่างออกไป
ใช่ครับ เพราะสมองมันถูกฝึกให้ใช้ถนน คนละเส้นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ แล้วพอเรามีทางเดินความคิดที่คุ้นเคยแบบนี้แล้วมันนำไปสู่อะไรต่อคะ
ครับ พอเรามีทางที่คุ้นเคยแล้วเนี่ย มันก็นำไปสู่กลไกอีกอย่างที่บทความพูดถึงครับ คือวิธีที่ความเชื่อเดิมๆของเราเนี่ย มันเข้ามาคัดกรองสิ่งที่เราเห็น หรือที่เรียกว่า cognitive bias นะครับ อคติทางความคิด
อ๋อ อคติทางความคิดนี่เองที่แบบทำให้เรามักจะเลือกฟังหรือตีความข้อมูลที่มันตรงกับที่เราเชื่ออยู่แล้ว
ใช่เลยครับ ใช่เลย อย่างสมมุติถ้าเราเชื่อลึกๆว่าคนรวยส่วนใหญ่ต้องโกงมาแน่ๆ พอเราเห็นข่าวเศรษฐีทำดี เราก็อาจจะยังอดสงสัยไม่ได้ แบบว่า เอ๊ะ มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
หรือกลับกันถ้าเชื่อว่าขยันแล้วจะรวยเสมอ พอเห็นคนสำเร็จมากๆ ก็อาจจะมองข้ามปัจจัยอื่นๆ เช่นโอกาสหรือ connection ไปเลย
ถูกต้องครับ บทความเปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับว่า ความเชื่อพวกนี้มันทำงานเหมือนแว่นตา
แว่นตา
ครับ ถ้าเราใส่แว่นสีไหน โลกมันก็เป็นสีนั้นแหละครับ ใส่แว่นสีชมพูโลกก็สวยไปหมด ใส่แว่นสีเทาทุกอย่างก็ดูหม่นๆ อันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยนะ ที่ทำให้คนเราขัดแย้งกันง่ายมากๆ เพราะต่างคนต่างมองโลกผ่านแว่นคนละสีกันอยู่
เห็นต่างมากๆ มันถึงได้ยากจังเลย เพราะต่างคนต่างใส่แว่นของตัวเองอยู่นี่เอง แล้วอะไรคือที่มาของแว่นตาหรือทางเดินความคิดที่มันต่างกันตั้งแต่แรกล่ะคะ
บทความชี้ไปที่ปัจจัยพื้นฐาน 2 อย่างหลักๆ ครับ คือ 1. พันธุกรรม แล้วก็ 2. สิ่งแวดล้อม มีงานวิจัยที่เขาอ้างอิงนะครับ ว่าระดับสารเคมีในสมองบางตัว อย่างโดปามีนที่เกี่ยวกับความกล้าเสี่ยง หรือเซโรโทนินที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย ก็อาจจะมีส่วนทำให้คนเรามีแนวโน้มพื้นฐานต่างกันนิดหน่อยตั้งแต่ต้น
อ๋อ หมายถึงว่าอาจจะมีแนวโน้มมาบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ครับ ไม่ใช่ปัจจัยเดียวแน่นอนแต่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องสิ่งแวดล้อมวัยเด็ก อันนี้สำคัญมากๆ
อย่างเช่นครอบครัวเหรอคะ
ครับ ครอบครัวที่เปิดรับความเห็นต่าง หรือกระตุ้นให้ลูกตั้งคำถาม ก็จะช่วยสร้างถนนในสมองที่มันหลากหลายขึ้น แต่ถ้าโตมาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจำกัดความคิด เช่น โดนบอกบ่อยๆ ว่าอย่าคิดเยอะ หรือเชื่อผู้ใหญ่สิ อะไรแบบนี้
ค่ะ
สมองก็อาจจะสร้างระบบที่กลัวการคิดนอกกรอบ หรือไม่คุ้นเคยกับการคิดมุมอื่นไปเลย
โห ฟังดูแล้ว มันทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเลยนะคะ คือเวลาเจอคนคิดต่างมากๆ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเขาดื้ออย่างเดียว แต่สมองเขาอาจจะไม่เคยถูกฝึกให้ใช้เส้นทางความคิดแบบอื่น หรือมุมมองที่ดูเหมือนแง่ร้ายมากๆของเขา จริง ๆ อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ที่เขาเจอมา มันทำให้เขาต้องปรับตัวแบบนั้นก็ได้
ใช่ครับ ใช่เลยครับ การเข้าใจตรงนี้มันช่วยลดการตัดสินไปได้เยอะเลย
แต่ฟังดูเหมือนเราถูกกำหนดโดยอดีตจังเลยค่ะ มีข่าวดีบ้างไหมคะเรื่องนี้
มีครับ ข่าวดีคือสมองเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ บทความใช้คำว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิตจริงเหรอคะ
จริงครับ สมองเราสามารถสร้างทางเดินใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนเส้นทางเดิมได้เสมอ
โห ดีจังเลยค่ะ แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
แต่มันก็ต้องอาศัยความตั้งใจนิดหนึ่งครับ แล้วก็มีเงื่อนไขสำคัญสำคัญอย่างแรกเลย คือต้องเปิดใจยอมรับก่อนว่า ความคิดเราเองก็อาจจะมีจุดบอด หรืออาจจะผิดก็ได้ และความเชื่อของตัวเองบ่อยๆ ว่า เอ๊ะ มันมาจากไหนนะ มันจริงแค่ไหน และ 3 คือต้องฝึกคิดในมุมที่เราไม่คุ้นเคย ลองฟังเพื่อทำความเข้าใจมุมมองอื่นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรอจังหวะเถียงเอาชนะ
ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อเอาชนะ ชอบคำนี้จังค่ะ ฟังดูมีความหวังมาก ๆ เลยนะคะ แต่ก็ยอมรับเลยว่าในชีวิตจริงการจะเปลี่ยนทางเดินความคิดที่เราใช้มานานมาก ๆ เนี่ย มันคงต้องใช้ความพยายามน่าดูเลย
แน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน แต่หัวใจสำคัญคือการรู้ว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้นะ แล้วก็เริ่มจากการเปิดใจรับฟังนี่แหละครับ
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ ก็เหมือนมาชี้ให้เห็นว่า เวลาเราเจอใครที่คิดต่างจากเรามากๆเลยเนี่ย แทนที่เราจะรีบตัดสินเขา ลองนึกถึงทางเดินสมองที่เขาอาจจะใช้มาตลอดชีวิต หรือแว่นตาความเชื่อที่เขาสวมอยู่ หรือแม้แต่ประสบการณ์ชีวิตที่หล่อหลอมเข้ามา ซึ่งมันอาจจะต่างจากเรามากๆเลยก็ได้
ถูกต้องเลยครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การย้อนกลับมามองตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราเองก็มีทางเดิน มีแว่นตาของเราเหมือนกัน การกล้าที่จะฟัง คิดใหม่ แล้วก็ทบทวนมุมมองตัวเองอยู่เสมอเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญของการเติบโตทางความคิดเลย
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้เลยอยากจะชวนคิดตามกันดูค่ะว่า ในเมื่อสมองเรามันเปลี่ยนแปลงได้เนอะ มีมุมมองไหนไหมคะที่เราแบบไม่เห็นด้วยมากๆเลยแบบสุดๆไปเลย
ครับ ลองนึกดูนะครับ
ถ้ามีสัปดาห์นี้ลองดูไหมคะ ลองตั้งใจว่าฟังเพื่อทำความเข้าใจมุมมองนั้นจริงๆสักครั้ง
ไม่ต้องถึงกับเห็นด้วยก็ได้นะครับ แค่ลองพยายามมองผ่านเลนส์ของคนอื่นดูบ้าง บางทีเราอาจจะเจออะไรใหม่ๆ หรือเข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้ครับ